สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครัวนิชานันท์ครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาผัดพริกกุ้งค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ผัดพริกกุ้งนะคะ ผัดอย่างไรให้อร่อยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เช็คไมค์หน่อย ในกระทะของเรานี้ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันวันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมานะคะ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ ต้องยืนค่ะ เพราะเดี๋ยวกระเด็นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกของเรานะคะ พริกนี้ต้องตำเองถึงจะอร่อยนะคะ ผัดอย่างไรให้อร่อย มาดูเลยค่ะ ค่ะ อ่า สาม ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ เอาพริกไปเจียวกับน้ำมันให้หอมค่ะ นะคะ ให้เจียวให้หอมหอม มันกระเด็นค่ะ ต้องลุกนิดนึงนะคะ <laughs> ไกลๆนิดนึง หอมไปกับเราด้วยนะคะ ผัดให้หอมหอมค่ะ พริกต้องใหม่นะคะ แล้วก็ตำใหม่ๆค่ะ ถึงจะอร่อยนะคะ เคล็ดลับที่หนึ่งค่ะ <laughs> ความอร่อยของเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ มันจะหอมมาก ไฟนิดนะคะ จากนั้นมันแห้งไปแล้วก็อาจจะเติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ เติมน้ำไปได้นิดหน่อยค่ะ ถ้าแห้งไปนะคะ ต้องยืนค่ะ แล้วไกลๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันกระเด็นค่ะ <laughs> เพื่อความปลอดภัยค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำปลานะคะ สักสองช้อนค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ โดยประมาณนะคะ ช้อนโต๊ะ ปรุงรสค่ะ ปรุงรสนะคะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บสักหนึ่งช้อนนะคะ ประมาณนะคะ ประมาณ จะครึ่งช้อนโต๊ะหรือช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ สุดแต่ชอบค่ะ รสนี้ก็ชิมตามใจปรารถนาเลยนะคะ ชิมตามใจปรารถนาค่ะ กระเด็นค่ะต้องยืนไกลๆนิดนึงนะคะ <laughs> ผัดพริกนี่ต้อง ต้องให้นี่หน่อยค่ะก็คอยระวังหน่อยค่ะ อ่าน้ำตาลลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะทำพริกของเรานะคะปรุงรส น้ำตาลปี๊บต้องเลือกหอมๆหน่อยนะคะถึงจะอร่อยค่ะ อ่า ของจริงค่ะของเราของจริง <laughs> อ่านะคะ ดูนะคะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาน้ำให้เหลวอีกสักนิดนะคะเติมน้ำอีกสักนิดหนึ่ง เติมน้ำไปเล็กน้อย เคี่ยวให้หอม ขณะที่รอพริกนะคะ รอพริก จากนั้นเราก็จะพักพริกไว้นิดหนึ่งนะคะ พักพริกไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาดูกุ้งค่ะมาทำกุ้งกันค่ะ เปลี่ยนกระทะนิดนะคะ ใช้กระทะแบนนะคะ เราจะนาบกุ้งค่ะ นาบกุ้งให้สุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นะคะ นี่ค่ะกุ้งของเรานะคะ วันนี้กุ้งจากสมุทรปราการนะคะ สิบห้า ตัวค่ะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะประมาณ สิบห้า ตัวนะคะนี่ค่ะกุ้ง นาบกุ้งให้ ให้ให้ทำไมอะให้สุกประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อให้เขานุ่มๆค่ะ เขาเรียกว่าอะไรให้แซ่บๆค่ะ จากนั้นเราจะโรยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาสักหนึ่งช้อนนะคะ เพื่อให้กุ้งเขาแซ่บค่ะ มีรสเค็มๆนิดหนึ่งในเนื้อกุ้งนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะเทพริกค่ะพริกพริกที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นะคะใส่ลงไปค่ะ เอาไปผสมกัน แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ให้กุ้งเขาแซ่บไปกับ ไปกับพริกค่ะ เติมน้ำได้อีกนิดหน่อยนะคะ อันนี้ของจริงค่ะ <laughs> ของจริงทุกครั้งค่ะ เพราะว่าคนทำจมูกไวมากนะคะ เนี่ยค่ะ กุ้งของเราก็จะแซ่บนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ วันนี้เราเลือกมะเขือมะเขือยาวมานะคะ ใส่มะเขือยาวลงไปค่ะ หั่นเฉลียงค่ะ สิบชิ้นค่ะ เอามะเขือยาวใส่ลงไปค่ะ ให้แซ่บๆ ใครจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามใจปรารถนานะคะ ชอบมะเขืออะไรก็ใส่ลงไปค่ะ ได้หมดละค่ะ นะคะ กินได้หมดค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ สวยไหมคะ สวยค่ะ นะคะ สดใหม่ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยโหระพากะเพรานะคะ ใส่ลงไปค่ะ ให้นุ่มๆค่ะ เยอะๆหน่อย เอาช้อนมาช่วยนิดนึง เพราะว่าช้อนยาวไปไหนหมดล่ะ กระทะมันกว้างค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอามะเขือให้นุ่มๆสักนิดนึงนะคะ จะได้กินแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้มะเขือเขานุ่มสักนิดนะคะหอมค่ะ หอมมากเลยนะคะ หิวข้าวแล้วค่ะ <laughs> หอมไปด้วยกันนะคะ หอมไปกับเราด้วยค่ะ เดี๋ยวให้มะเขือเขานุ่มนิดหนึ่งนะคะ จะอร่อยมากค่ะ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสิร์ฟทั้งกระทะนะคะวันนี้ นี่ค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ <laughs> ผัดพริกกุ้งของเรานะคะ สำเร็จแล้วค่ะ ดูนะคะ เคล็ดเคล็ดลับนะคะ ทำอย่างไรให้อร่อยนะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ เอาโชว์สักนิดนึง ไม่ได้โชว์ โชว์กุ้งสักนิดนึง โชว์กุ้ง โชว์มะเขือค่ะ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง